นะครับ ทีนี้วันนี้เรามาดูบทที่ 3 นะครับ บทที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเภทของเครือข่ายนะครับ ที่ใช้กันในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของเครือข่ายต่างๆ ที่ใช้ในองค์กรนะครับ โดยที่จะทำให้การใช้งานหรือสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นจะทำให้มัน support งานของเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยประเภทต่างๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับ ให้มันเข้ากับองค์กรของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ก็จะมีระบบเครือข่ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ ที่ใช้กันก็จะเป็นตัวระดับภูมิศาสตร์นะครับ ความเป็นเจ้าของแล้วก็ลักษณะการทำงานนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแต่ละองค์กรก็จะเอาไปใช้ให้มัน support งานของตัวเองนะครับ ประเภทนะครับที่ 1 ก็คือลักษณะของการแบ่งนะครับ เพื่อที่จะใช้นะครับภายในองค์กรนะครับ โดยที่คำนึงถึงระยะทางหรือปริมาณของพื้นที่ที่จะใช้นะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่เน้นที่มันกว้างเกินนะครับ โดยอันแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็น local area network ก็คือพื้นที่นะครับ พื้นที่เฉพาะในองค์กรนะครับ หรือพื้นที่ที่ถูกจำกัดไว้นะครับ โดยที่จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นใช้ทั้งสายนะครับ แล้วก็แบบไร้สายนะครับ แล้วก็ใช้แบบสายไฟนะครับ ตัวที่ใช้สายก็จะเป็นตัวที่เป็นสาย LAN นะครับ ก็เชื่อมต่อจากสวิตช์เข้าเครื่องนะครับ แล้วก็จากเครื่องนะครับ จากเครื่องกลับมาสวิตช์เนาะ แล้วก็จากสวิตช์นะครับไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ <coughs> นะครับ ทีนี้ลักษณะนะครับก็จะเป็นวงแลนนะครับ ในวงเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นในเฉพาะพื้นที่ที่กำหนดไว้นะครับ นี้อันที่2นะครับก็จะเป็นแบบการนำเอานะครับแบบที่1เนี่ยเอาง่ายคือแบบที่1เนี่ยหลายๆกลุ่มนะครับ มาเชื่อมต่อกันให้เกิดเป็น ตัวที่มี พื้นที่มากขึ้นนะครับ โดยมองง่ายๆก็คือในระดับที่เป็น เมืองนะครับ อย่างเมืองหนึ่งก็จะมีองค์กรหลายๆองค์กร นะครับ ก็จากอันที่ 1 ก็จะเป็น 1 องค์กรนะครับในระบบ LAN 1 เครือข่ายนะครับ พอหลายๆนะครับ LAN ก็จะกลายมาเป็นตัว MAN นะครับ ก็คือจะควบคุมพื้นที่ เมือง 1 เมือง นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือมองภาพง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นแบบเมืองนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในระดับที่มันกว้างขึ้นนะครับ และอันดับที่3เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือคือ World Wide Web นะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ในปัจจุบัน ถ้ามองง่าย จากประเทศของเราเนี่ยนะครับ จากในประเทศของเราก็คืออันดับหนึ่งก็จะเป็นองค์กร 1 องค์กร นะครับ อย่างเช่นโรงเรียนหรือหน่วยงาน 1 หน่วยงานนะครับ บริษัท 1 บริษัทนะครับ แล้วก็พอ 1 บริษัทปุ๊บ นะครับ ตรงนี้ ทุกๆบริษัทนะครับ ก็จะใช้อินเทอร์เน็ต นะครับ ก็จะถูกแบ่งออกเป็น เมืองต่างๆนะครับ ในเมืองก็จะเป็น บริษัทบริษัท 1 บริษัท 2 บริษัท 3 แล้วก็ลิงก์เป็นเมืองนะครับ 1 เมืองนะครับ และอันดับที่3นั่นก็คือจาก 1 เมืองตัวนี้นะครับ ก็จะกระจายไปในระดับที่มันเป็น ประเทศ นะครับ อันนี้คือถ้ามอง ในมุมมองของประเทศเรานะครับ อันที่2นะก็จะเป็นเครือข่ายประเภทที่แบ่งตามลักษณะของการเป็นเจ้าของ ไอตัวอันแรกเนี่ยก็คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะครับ อันที่2นะครับเครือข่ายอินทราเน็ตอันที่3นะครับก็จะเป็นตัว Extra นะครับ Extranet นะครับ อันที่3นะครับก็จะแบ่งตามลักษณะการใช้งาน นะครับก็คือ อันที่3นะจะเป็นเครือข่ายแบบ peer to peer คือ 1 เครื่องต่อ 1 เครื่อง หมายความว่าเราเอาเครื่องคอม 1 เครื่องมาต่อกัน แล้วก็ ใช้ข้อมูลร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการแชร์ข้อมูลนะครับ1เครื่องต่อ 1 เครื่อง นะครับ อันที่ 2 ก็คือลักษณะของการใช้ ตัว Client Server นะครับ Client ก็คือตัวคอม1คอมที่เป็นเครื่องลูก 1 เครื่องนะครับ หลายๆ เครื่องนะครับ Client 1 Client ก็คือคอม 1 เครื่องนะหนึ่งโน้ตบุ๊ก1ตัวคอม PC 1 ตัวนะครับ อย่างเงี้ยนะโทรศัพท์ 1 เครื่อง นะครับ ก็จะมองเป็น Client 1 1 node นะครับ1ตัว แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นตัวที่ให้บริการนะครับข้อมูล นะครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆก็คือโรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็จะมีตัวเซิร์ฟเวอร์1เครื่อง แล้วก็กระจายอินเทอร์เน็ตให้กับเครื่อง computer แต่ละเครื่องก็จะมี IP ที่รับมานะครับ อันนี้คือตัวแบบเซิร์ฟเวอร์ ส่วนแบบ peer to peer ก็คือ computer 1เครื่องกับ computer แค่เครื่องเดียวนะครับ1ต่อ1นะครับ อันนี้คือลักษณะของการใช้นะครับ ประเภทของเครือข่ายนะครับ อย่างตัวเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือรวมไปทั้งโลก เราจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะไปเข้าดูข้อมูลได้ เช่นเราอยู่ตรงประเทศไทย เราจะไปดูข้อมูลของเว็บของ บริษัทต่างประเทศ นะครับ ก็ไปเข้าเว็บของเขา นะครับ อย่างถ้าสมมติเราอยู่ต่างประเทศนะครับ เขาจะเข้ามาในดูในเว็บ ของโรงเรียนเรานะครับ ก็พิมพ์ cmvc.ac.th นะครับ ก็จะสามารถที่จะดูได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ไหน อันนี้คือในอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าสมมุติเป็นอินเทอร์เน็ต นะครับ อินเทอร์เน็ตก็จะเป็น ในส่วนที่เป็น องค์กรที่แคบลงมานะครับ อาจจะเป็นแค่ ในองค์กรหนึ่ง แต่ในองค์กรเนี้ยนะครับ ก็จะมี วงแลนหลายวงนะครับ อย่างเช่น ห้องคอมหนึ่งห้อง นะครับ ใช้เครื่องคอมอยู่ 20 เครื่อง นะครับ อีกห้องหนึ่งก็มีอีก 20 นะครับ หรือห้องการเงินนะครับ ห้องการเงินก็จะมีคอมแต่ละเครื่อง ฉะนั้นนะครับทุกๆวงแลนตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเอามารวมกันนะครับ แต่ตรงนี้คือข้อจำกัดของอินเทอร์เน็ตก็คือมันจะอยู่เฉพาะในองค์กรองค์กรนั้น นะครับ ส่วน เอเธอร์เน็ตตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็น ในวงห้องเฉยๆนะครับ อันนี้คือภาพของลักษณะของการเป็นเจ้าของนะครับ อันนี้คือประเภท นะครับของการใช้นะครับ